สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ปอก็มาอยู่ที่บูธเดอะมอลล์นะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะมีหลากหลายแบรนด์มากเลยนะคะ ที่มาตั้งบูธกันที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปอจะพามาดูแบรนด์ของเรานะคะ เป็นรถยนต์ Honda เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ตัวท็อปเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นกระชังหน้าสีดำ Cross Black นะคะ ตรงนี้จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัว สัญลักษณ์ RS นะคะ ตัวนี้มีเฉพาะในรุ่นท็อปเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัวล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ขนาด 16 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ภายในค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นภายในของเรานะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Honda Sensing นะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นพวกหน้าจอนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มันจะมีตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ ตัวนี้เราให้มาเฉพาะในรุ่น RS อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ของแคมเปญนะคะ ตัวนี้ จะมีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%นะคะ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ แล้วก็หรือว่าเราเลือกผ่อนแบบสบายๆนะคะ เดือนละ 6,767 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคมเปญของ Double Smile เนาะ ถ้าลูกค้า อยากออกรถน้อยๆนะคะ ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ